ฝากไปฮอดผู้ที่ถืออาวุธปืนทั้งหลายเด้อ มีความใจเย็นจักหน่อยแหน่ก็ดีดอก คันมีความใจฮ้อนนี่ มันจับปืนบ่ได้ดอก บ่มีความสุขุมรอบคอบ บ่มีความเพียบพรั่งเพียบพร้อมทางด้านการครอบครองอาวุธปืนนี่ ก็อย่าจับมันเถาะ คันมันเฮ็ดบ่ดีเกี่ยวกับอาวุธปืนขึ้นมานี่ มันเสียชาติเกิดเด้ อีบักห่า เตือนแล้วเด้นี่ เตือนแล้วเด้นี่ บ่ว่าสิเป็นประชาชนก็ซ่าง ทหารตำรวจก็ซ่าง ต้องมีความใจเย็นจักหน่อยแหน่ ไปเฮ็ดหม่องหั้นหม่องนี้ <coughs> ไปกราด <coughs> ยิงเขา มันเสียเบิดทั้งวงศ์ตระกูลเจ้าของเลยเด้ บ่ได้เสียเจ้าของผู้เดียวเด้ มันเดือดร้อนไปฮอดพู้นละ วงศ์ตระกูลเจ้าของ ผู้ใดสั่งผู้ใดสอนโตมา ต้องมีความใจเย็น สุขุมรอบคอบ อย่ามีความใจฮ้อน มันสิเดือดร้อนไปฮอดผู้อื่น ที่เขาบ่ทันฮู้อิหยังนำ ฝากไว้ให้คิดเด้อ